เพราะว่าข่อยของก็ขึ้นห้านมาใหม่เด้ ข่อยขึ้นรุ่นหมู่แต่ว่ามื้อนี้หมอลำมาหลายกูหลายคน อันสมหวังสังคมณีก็ยังบ่ทันได้มาฮอดแต่ว่าฮอดแล้วล่ะเพิ่น ขันมาฮอดเราก็เชิญเด้อน้องสาวลาสมหวังคนสวยเด้อ สมหวังสังคมณี เอาละฮะนี่สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีเด้อจ้ามาที่นี่ทั้งหลาย เรามานั่งใหญ่เป็นทันยโสกันเฮียงหลาย รัศมีนางนองกำลังเคลื่อนขั้นก่อนกำลังเคลื่อนคำก่อนอรส่วนสาบซึ่งคนได้ลืมหันใจ เมื่อนี้หมอแค้นสวนมาเป่าอาจารย์สวนแอลสิงมาเป่าให้ ลำก็คือสีไข่ไข่ พี่น้องเอ๋ย ว่าผู้ใดมาลำดีว่าผู้ใดมาลำงามว่าผู้ใดมาลำมวนให้เจ้าจางมา ใส่ หมอแคนเอ้ย เด มวนบ่มวน มวนบ่มวน ขันเจ้าว่ารัศมีหมอแค้นสวนเป่ามวนกะตบมือให้แน่ ท่านผู้ชมเอ ขอบคุณเด้อ คุณแม่คุณพ่อท่านผู้ชม เอ บ่มีผู้ย่องกะย่องเจ้าของสันตัวเนาะ เอาล่ะฮะนี่พ่อเอ้ยพ่อเมื่อนี้สัตว์พระเจ้าเพิ่นทำบุญแจกจ่าย หมายนั่นละหมายอยากขึ้นชั้นฟ้าสวรรค์พุ่นที่สูงมโนหมายมากมุ่งอยากได้เครื่องของทิพย์มีกำไรแนวราศีทุกกันทางสิ่งจะคอยยินดีสักทำบุญอย่างไงยินดีสักทำบุญอย่างไงสาราทรัพย์ออกให้บุญเข้าเก่าเดิมนับแต่มือได้เริ่มมีเจตนาดีสารามาขี้ชุมนุมลูกหลานเลนหล่อนคือเป็นตอนปฐมเริ่มศรัทธาบังเกิดรูปพกิจเบื้องต้นดีแล้วเฮียงใสตัวตันเนี่ยตานี้ได้มูลเหตุอกุศลคือโลภะโทสะโมหะ โมหะละโมละมองข้องมังอวิชชาความรู้ลงไหลทางหัวแบนตัดออกเปลี่ยนเหล่านี้กะเลยแจ้งสว่างใสเพราะฉันนั้นกะจางได้ตกตึงเป็นประดับด้วยน้ำใจดีงามเชื่อถือดีแล้วพอมีแมงมีแป้วสัทธาก็น่าซึมศ อาละถึงบาทอย่าใบแดงอยู่กระเป๋าเขาและน้ำสาลาพับเพียผืนพวกพี่เขือเสียเพียปานไม่ใหญ่หมอนสหายมาทอนมาทอนรวมกันผู้ละหน่อยหมู่ทางนั้นผู้ลันกะลาหิบ้านเตรียมกันนอกจากนั้นละหาสิ่งมาเสริมมาดอกเมียมาเฉลิมกองบุญครบขึ้นวันนี้หมอลำดีทางผู้ ทางผู้ ทางผู้มาประชันกันแข่งถูกหรือเพียงค่าจ้างหันสู่หูกันเพราะเชื่อว่าบุญนั้นจะเป็นสิ่งอุดหนุนจะนำไปเป็นทุนชาติสิมาภายหน้าองค์พระสัมมาเจ้าโหดุมท่านกล่าว พี่น้อง เมื่อนี้มันงานหยัง โอ้หมอลำกะเสียงดีหมอแค้นกะโป้มวน อันผู้มักกะว่าข่อยกะผู้งาม หมอลำผู้ชายกะรูปหล่อผัดว่าเนาะ
ยาย ยายเจ้าว่าเจ้าลำมวนบ่
มวนคัก
บ่เช่นโตมวนบ่
ให้ก็เด็กหน่อยให้
เอามาจังยี่เลยยา
นี่มันหนาเงินเนาะส่วนเลย เมื่อนี่บาทหนึ่งสลึงใดกะสร้างเอาเขาต้นผาป่าหาเงินสมทบสร้างศาลาให้วัดว่าบ้านแสนสุขของเฮาซอยหลวงปู่อังคารซอยกันหลายๆกูหลายๆคนเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่เมื่อนี้งานมุทิตางานวันเกิดหลวงปู่อังคารเฮาหรือว่าพระปลัดอังคารหรือว่า พระครู ปลัดอังคารเนาะ
ได้อายุเท่าไหร่
พอได้การสร้างความสามารถหรือว่าอาบุธิของเพิ่นบารมีเออบารมีของเพิ่นเออจังได้ก็ได้เป็นพระครูจังได้ก็ได้เป็นพระปลัดผู้นี้บ่แม่นธรรมดาเพราะฉะนั้นมื้อนี้เป็นงานวันเกิด หมอลำรัศมีแม่บานเย็นระวังศิษย์ลูกหาหลายกูหลายคนอาจารย์จำนงลือชาเด้อค่ะเดี๋ยวนี้เลี้ยงอุ้ยหุยโอ้ยข่อยเบิ่งไกลๆข่อยว่าเป็นพระ
ข้ามากับพระ
เออเมื่อนี้อาจารย์จำนงลือชากมา อ่าแม่สมหวังสังคมณีกสิมาหมอลำหลายผู้หลายคนนะครับ
อย่าไปเว้าซุ่มบ่ท่านมาอย่าไปเว้าเว้าซุ่มมาแล้ว
อาซุ่มมาแล้วเพิ่นรายงานโตไปแล้วหลายผู้หลายคนเทียนเชื่อวันจันทร์กระจาง อ่าสุรชัย แล้วก็หลายๆผู้หลายๆคนอันหมอลำเฒ่าเนี่ยมันจำซื้อบ่ได้ปานใดเนาะแม่เนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อนี้มาสร้างน้ำทำบุญร่วมกันหมอลองหมอลำหมอเทียนสวนเจ้าเอาปัจจัยไปเสียบเราไป
โอ้ยคนเสียบหลายเท่าแล้ว
ตี
เออ
โอ้ยมีแต่เงินอีแม่ที่เพิ่นเพาะโมมาอันอันของของส่วนตัวเจ้ามัตบานเจ้าคือว่าสิเสียบพัน
ไปเสียบแล้ว
ตีเอา
เออเพิ่นเอาให้คอยก็เป็นของคอยว่าเสียบแล้วเพิ่นอันนี้ไม่ใช่เป็นอย่างเพิ่นเอาให้คอยแล้ว
โอ้ยมันคือเบาแห้งเบาทางแต่น้องขอเปียกเวลาแม่ขอบ้านฝนสิตก อ่ะเพราะฉะนั้นเพิ่นจังว่าว่าปุญญานิปปะโรกัสมิงปฏิคโนติปานินัง แปลว่าบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกในอนาคตคนใดมีศรัทธาเจตนาทานแล้วนั่นละแม่นั่นละจัดเป็นแก้วมหาคุณคน เนี่ย
อาจารย์ลิ้นอาจารย์ลิ้นห้องอัดมาเสียบมาเสียบครับมาเสียบให้นะครับอาจารย์ลิ้นโซเชียลของซ่องสวนแอลซิงนะครับผู้ตายท่ามเออเอาเสียบไปพันหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์ลิ้น ท่านไปแล้วให้ไหลมาหลายกว่าเก่าเด้อเตรียมกระเป๋ากำปั้นไว้ใบแบงได้ยัดหมอนเด้ออาจารย์ลิ้นเด้อผู้ฟังทั้งบุญก็คือกัน ดีตั้งแต่เมื่อนี้ด้วยตั้งแต่เมื่อนี้ให้ถือลอตเตอรี่มีเงินล้านใส่กระเป๋าสู่คนเด้อมาฟังลำมือนี้มาฟังลำมาทำบุญมุทิตามือนี้ให้ถือลอตเตอรี่มีเงินล้านคู่สู่คน ศรัทธา เอ เอเอเอ เอ เอ โอ้ยน้องน้องเอ้ยนะ บ่ลบบ่ได้ได้แม่หมอยันสวนสิเตียนซัก เตียนเหยียบเตียนข่อยกระไตเท่านั้นแล้ว แล้วเพราะฉะนั้นเพิ่นจึงว่าสร้างน้ำทำบุญเพื่อเป็นทุนเสบียงท่านข้ามยังข้ามวัฏสงสารเพื่อไปสู่สวรรค์ไปสู่นิพพานเมื่อเฮาท่านไปแล้วเรียกว่าทานามัยศีลมัยภาวนามัยคุณพระรัตนตรัยคุณพุทธังธัมมังสังฆังนี่ละแม่นี่ละพอแนวสิพาเจ้ามุมหน้าที่กว้างแกงหลวง สมกับเพิ่นเก่าไว้ในพุทธภาษิตว่าเสตตันทโทเสพธรรมเปรติทานัง แปลว่าผู้ให้สิ่งประเสริฐยอมไปถึงฐานะที่ประเสริฐบ่มีผิดดังเดียวกันนั้นเหมือนกันกับเฮาสร้างสินทานไว้ไว้ ก่อน ผลแล้วนี่สะท้อนถึงความชาติสิมาเพิ่นก็ยังว่าปุญญังชีวิตตังสังขยำหีบุญน้ำสุขมาให้ในเวลาสิ้นขีดสาพนุกาไว้ในเรื่องเทียงจงในเรื่องเทียงจริงล่ะแม่เอ้ยแม่มาฟังลำมือนี่มาทำบุญร่วมกันเด้อมือนี่มุทิตาวันเกิดของพระอาจารย์อังคารหรือว่าหลวงปู่อังคารบานแสนสุขเฮานี่ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสู่สุขคนเด้อทานผู้ทำงานก็ให้ลุง มีเงินเดือนหลายกว่าเก่า
โอ้ยอยากเห็นเงินพระเด้ที่เป็นใบจังไดเนาะเรามาแถมมาหลอกมาล่ำมาแค่นี่เนาะ พระอาจารย์อังคารเด้อนิมนต์ในเด้อ นิมนต์ให้รางวัลหมอลำหมอแช่ในตอนมันที่เป็นใบจังได้
ละสาธุเด้ ซุ่มผู้หนุ่ม ละซุ่มผู้แก่ผู้เฒ่า ซุ่มผู้แก่เนาะผู้เฒ่าสวเอ้ยเนาะผู้เฒ่ามางานนี้แล้วล่ะเจ้าเป็นสาว พร้อม ให้หนุ่มคืนสุขคนเด้อสาธุแม่แม่ สาธุสาธุเด้อ ขั้นเฒ่าแล้วปีนี้ ท่านเจ้าให้หนุ่มคืนสุขคนเด้อ น้องเอ๋ยคุณยาย สาธุ รัศมีอะไรล่ะค่ะ เอ้ยยังคือเก่าอยู่เนาะเจ้าปีกายกับบ่เท่าปีนี้กับบ่เท่าให้สุขภาพแข็งแรงเด้อหมู่เด้อหมู่กัน เออสวยคือเจ้าล่ะสวยซ้ำกันจนเที่ยงแล้วขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อสาธุอนุโมทามิ เออบ่ขอพวกเขาฮอเมื่อนี้เฮาหาบุญเอาบุญเมื่อนี้ก็คือเฮาต้อง สร้างศาลา อันใดมันบ่เต็มเราก็มาเติมเต็มให้วัดว่าอารามเด้อพี่น้องเด้อ เอาบัดนี้สียาวๆบัดนี้หมอลองหมอลำ ผู้ใดบ่ท่านขึ้นหานขึ้นเวทีก็ขึ้นมาซอยกันเด้อ เออซุ่มหนุ่มๆสาวๆเออมาพรซอยกันมาสร้างความบันเทิง หาความมวนหัวความรื่นเริงเด้อพี่น้อง เอาก็สิกลับแล้วเนาะรถตู้นี่เนาะ ย่านฝนตกค่ำมาสั่นฟังหมอลำแล้ว เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะเด้อสาย
เอาประกาศนะครับ คนไหนเอ่ยทำโทรศัพท์โหลดนะครับ ทางอาทักไปโรงทานนะครับ เจ้าของอีหลีเนี่ยเจ้าหูมาเปิดได้นี่เอาเด้อ ถ้าสงสัยมาติดต่อทั้งเวทีหมอลำนะครับขอบคุณผู้หวังดีผู้ใจบุญนะครับผม
เอ๊โทรศัพท์เสียเด้หันผู้ใดมามาเอานับหนึ่งสองสามคอยเที่ยวเด้ เฮ้คอยหาเอาน้ำจังเชียล่ะ เฮ้ แล้วท่านกะทิท่านเข้าวัด
อันนับหนึ่งสองสามมาถือว่าท่านสารสีติ อ๋อเอาเพิ่นอยากจับมือเพิ่นอยากจับมือขอบคุณครับ ถวายมือก็ได้บุญนะครับเรื่องพรประกันขอบคุณครับ
มาเด้อพี่น้องมาฟังร้องฟังลำเด้อซ้ำฝนบ่ทันตกค่ำปีนี้ฝนดีหลายก็ยังว่าบ่ได้กระตกทั่วถึงกัน เพราะว่า ปีนี้รู้สึกว่า ทางวันใดวันใดกับวันนี่มาเด้อมาฟ้อนซอยกันเด้อทางปะลำพิธีมา สร้างน้ำทำบุญร่วมกัน เอาให้เลี้ยวอันนี้ล่ะกันฟังเด้อเจ้าฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาเชิญละพี่น้องเอาฟังลำกันก่อนเพื่อเพื่อเป็นการพักผ่อนละสติอารมณ์เชิญละพี่น้องแม่นมาชมหมอลำหมอลองมาเข้ามาพี่น้องพี่น้องว่าวันซึ้งหัวใจสิอุกอังแนวใดอุกอังแนวใดก็เศร้าวานไปก่อนบัดเดนันเดนันเดบะลำไปหอดบอนจากปากมันมันลุกมาฟอนน้ำกันลุกมาฟอนเอาแม่นน้ำกันลุกมาเตยได้ละแม่นน้ำกันกะเล่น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  พี่น้อง ผู้ใดก่อน เมื่อนี้เป็นวันดีมงคลโมทิตาเมื่อนี้ สุขภาพก็สิแข็งแรง โรคเบาหวานความดัน โรคแนวนั้นแนวนี้กัน
ตีมารีตีติดขันรายการก่อนแป๊บนึงครับเออเพื่อที่ทำพิธี